บ้านผมผมจะกลับไปมีอะไรไหม เออ เออ ผมจะกลับบ้านผม
หลานผมเนี่ยนะรู้เรื่องผมตั้งแต่วันสองขวบครึ่งตอนเอมี่นานี้สองขวบครึ่งไปเจอผมที่ลอนดอน วันที่เขากลับบ้าน เขาถามว่า ทำไมคุณตาไม่กลับไปกับพวกเรา
อะไรนะ เจอหน้าเราเจอกันนะ เจอหน้าเหรอแล้วบอกคุณตาว่าไงคุณตาว่าไง บอกคุณตาว่าไง
ตาสู้ๆค่ะ
พี่เอมี่นะคะ
ค่ะ
มัวแต่เขินนะ
แข็งแรงดี
แข็งแรง
คนร้ายมาจับนะคะ
ผมถือว่า happiness is at home ความสุขอยู่ที่บ้าน
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันจันทร์แล้วละครับ เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่และเป็นสัปดาห์สำคัญของการบ้านการเมือง ที่จะทะลุทะลวงไปสู่การมีรัฐบาลหรือไม่ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปีเถาะ เช้ามืดวันนี้ ก็ความฝันเป็นจริงความฝันเป็นจริงคือ คุณลุงยืนยังเซ ถอดใจแล้วครับ ถอดใจ ที่จะไม่เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเอาไง แล้วเอาไง ก็มีข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วระหว่างอนุรักษ์นิยม กับ ฝั่งประชาธิปไตยที่ย้ายข้างเข้ามา กลายเป็น ลูกสมุนเผด็จการหรือเปล่า หรือว่าเป็นทายาทอสูรหรือเปล่า หรือเป็นทายาทสืบทอดอำนาจ จาก กลุ่ม ที่ยึดอำนาจมาหรือเปล่า มันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยก็เอ้าว่ากันไป แต่อย่างนี้ผมไม่อยากพูดให้อะไรให้ใครช้ำใจ แต่พูดไปคำสองคำก็ ก็ หลายคนก็ชื่นสะดือแต่หลายคนก็ว่าเฮ้ยบุญรวีกูช้ำใจจริงๆเว้ยมึงพูดอย่างนี้มึงอย่าไปแหม่มันแสลงใจเว้ยคำว่าเผด็จการเนี่ย เออมึงอย่าพูด เออ มันไม่พูดไม่ได้นะมันต้องย้ำให้พี่น้องประชาชนเห็น ทีนี้รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ย มันยังมีคณะ ที่เขาเรียกคณะยุทธศาสตร์ชาติเขาคุมอยู่ ใครเป็นประธานไม่รู้หรอก แต่เวลาเนี้ยตกลงปล่องชิ้นกันแล้วเขายอม เขายอมให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี และก็มีวุฒิสมาชิกหลายคน ยินยอมพร้อมใจด้วย และก็ยินยอมให้คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์กลับมา แต่เอาละ คุณทักษิณจะกลับมาคนเดียว เพื่อลองเชิงก่อน คุณยิ่งลักษณ์รอไว้ก่อนหรือจะมาเซอร์ไพรส์ทั้งสอง ตอนนี้ เครื่องบินเจ็ตที่พาจาก ดูไบ มาจอดอยู่ที่สนามบิน สิงคโปร์เรียบร้อยแล้วครับ ต้องการให้กลับมาเพื่อเป็นตัวประกันถึงจะยอมให้เศรษฐาเป็นนายก นี่คือยุคสุดท้ายของพรรคตระกูลชินครับ แล้วเจ้าของพรรค ก็จะเข้าคุก ไปถูกกักกันอยู่ในคุก คือห้ามเล่นการเมืองเลย ผมถึงบอกว่าเป็นยุคสุดท้าย ถ้าดูข่าววันนี้ สื่อทั้งหลายเนี่ย ก็พาดหัวตรงกัน อุ๊งอิ๊ง confirm ไปรับพ่อที่ดอนเมืองพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสอง โทนี่ก็ยืนยันว่า ไม่เลื่อนแล้ว ไม่เลื่อนแล้ว บางสื่อก็บอกว่าเข้าคุกยี่สิบสองสิงหาคือพรุ่งนี้ ยืนยันกลับจริง นะ มีคนไปดูฤกษ์ดูยาม ให้เป็นวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมคือวันพรุ่งนี้ เขาบอกว่าไงเขาบอกเป็นวันดี เป็นวันดี นะแต่ผมไม่เชื่อ โทนี่เขาบอกผมไม่เชื่อแต่ไม่อยากขัดใจอยากให้ทุกคนรักกัน อยากให้บ้านเมืองสงบ อ่ะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอุ๊งอิ๊งยืนยันจะไปรับทักษิณที่ดอนเมืองพรุ่งนี้ แค่เลื่อนไม่ได้ยกเลิก ไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะ ส่วนโทนี่ก็รู้ดีก็ต้องนอนคุกอายุเยอะแล้ว คิดถึงหลาน แต่ กูรู กูรูกูรู้ หรือกูเละไม่รู้ทางการเมืองหลายคนไม่ว่าจตุพรหรือชูวิทย์ เขาปักใจว่าไม่กลับ ถูกหลอก ส่วนรองนายก วิษณุหัวคุดเอ้ยวิษณุ ก็ออกมาให้ความเห็นถึงขั้นตอน ว่าเอ้า พรุ่งนี้มาจากสิงคโปร์มาถึงเก้าโมงเช้าที่ดอนเมือง มาถึงไทยก็ต้องรับหมายขังที่ศาลฎีกานักการเมือง เสร็จแล้วไปไหนเสร็จแล้วเข้าเรือนจำคลองเปรม ต้องไปอยู่ในคุกอย่างต่ำสองปี แล้วก็ โทษทักษิณเนี่ยเปิดดูแล้วไม่ใช่สิบปี คุณวิษณุเออคุณท่านรองวิษณุบอกว่าแค่ห้าปี ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งแคนดิเดตนายกเพื่อไทย ก็โพสต์ สตอรี่อินสตาแกรม ถึงความคืบหน้ากรณี นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกจะกลับประเทศไทยระบุว่าวันอังคารที่ยี่สิบสองคือวันพรุ่งนี้ ที่สนามบินดอนเมืองหนูจะไปรับคุณพ่อค่ะ เลื่อนไม่ได้นะคะไม่เลื่อนแล้วนะคะ นะไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะ มีสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักข่าวครับท่านผู้ชมอย่างเช่น บี บี ซี ไทยได้อ้าง อ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของ นายทักษิณก่อนจะบินออกจากดูไบ ประเทศสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์ไปยังสิงคโปร์เมื่อวานนี้ ถึงกำหนดการเดินทางกลับประเทศไทยบอกไม่เลื่อนแน่นอน และจะไม่เลื่อนเดินทางอีกเด็ดขาด นักข่าวถามว่ามั่นใจหรือว่าเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยจะได้เสียงสนับสนุนมากพอจากสสและสวให้เป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย อดีตนายกทักษิณที่หนีคุกไปหลายปี นะเกือบยี่สิบปี สิบห้า สิบหกปีมั้ง ยืนยันว่าแน่สิผมถึงกลับไม่แน่ผมจะกลับพรุ่งนี้เหรอ ทักษิณบอกว่าส่วนกำหนดการเดินทางกลับประเทศไม่เกี่ยวกับการโหวตนายก และมีแผนจะเดินทางกลับไว้แล้ว อ่ะ นี่ก็เป็นคำพูด ของเขานะครับใครจะพูดยังไงก็ได้ <coughs> ทีนี้ ทีนี้ ข้อตกลงมันต้องมี เรื่องที่ท่านเห็น มันไม่ใช่ไง เรื่องที่มันใช่ ท่านยังไม่เห็น แต่จะเห็นในเร็วๆนี้ จะเห็นในเร็วๆนี้คือวันพรุ่งนี้ คือเขามีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคอยกำกับอยู่ รัฐบาลชุดเศรษฐาเนี่ย ถ้ามันมาจริงในวันพรุ่งนี้เขาต่อรองไว้แล้ว ผมถึงบอกว่าเป็นยุคสุดท้ายของพรรคตระกูลชิน เพราะคุณเสียหายกับพี่น้องประชาชนเยอะตบัดสัตว์กับเสียสัตว์เพื่อชาติอะไรเยอะแยะผมไม่ต้องอธิบายก็รู้กันอยู่ในโซเชียลนี่หึ่งไปทั้งเมืองเลย หอมเหม็นหึ่งไปทั้งเมืองเลย ทีนี้มาเป็นรัฐบาลที่เถียงกันไม่จบคืออะไร ตอนนี้จบแล้ว ผู้ยิ่งใหญ่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขากำหนดไว้แล้วว่าคณะรัฐมนตรี สามสิบห้า สามสิบหก คนเนี่ย จะต้องมี จะต้องมีรัฐมนตรีจากพรรคอนุรักษ์นิยมเกินกึ่งหนึ่ง เกินกึ่งหนึ่งคือเกิน ครึ่งหนึ่งก็เกินสิบแปดคน เกินสิบแปดคนมีพรรคไหน พลังประชารัฐเข้าไปด้วยอย่างน้อยพลังประชารัฐก็สักสี่เสียง รวมไทยสร้างชาติสี่เป็นแปด พรรค ชาติไทยพัฒนาอีกหนึ่งเป็นเก้า แล้วก็พรรคเสี่ยหนูภูมิใจไทย ก็ประมาณสักแปดคน นะก็เป็นสิบเจ็ด ก็เกินกึ่งหนึ่งแล้ว เกินกึ่งหนึ่งแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะป้องกันการเสนอ วาระในครม.อย่างเช่นพระราชบัญญัติสุดซอย พระราชบัญญัติลักหลับอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่าง ต้องได้รับไฟเขียวจาก ข้างบนก็คือหมายความว่า จากไหน จากยุทธศาสตร์ชาติครับ แต่ถ้าคุณไม่ตามตาม ตัวประกันก็ยังอยู่ในคุกไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ และตัวประกันอีกตัวหนึ่งที่เข้าไป ก็คือคุณเศรษฐา ถ้าไม่ทำตามแล้วทำอะไรที่ผิดจากนี้ คุณเศรษฐาจะหาแผ่นดินอยู่ไม่ได้ เหมือนกับอดีตนายกสองคน เขาถึงไม่เอาคุณอุ๊งอิ๊งไปเป็นนายกไง มันเสี่ยงเกินไป คุณเศรษฐาก็มีข่าวว่ามีคดีมากมายเยอะแยะคือเขาไม่ต้องการคนดีอะไรขนาดนั้นหรอกครับ นะเขาต้องการคนกระล่อน มันจะได้พลิ้วได้ คุณสมบัติต้องการคนกระล่อน แล้วมาเป็นนายก คือไอ้คนเนี่ยที่มันหลอกประชาชนได้ก็สุดยอดแล้ว ให้ประชาชนเชื่อสุดยอดแล้วนะ จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ ตีงูเห่า ไล่หนูตีงูเห่า นะ ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์ สองสามปอ เสร็จแล้วไอ้ที่คุณพูดเนี่ย <laughs> ผมไม่อยากพูดเพราะมันขำยิ่งกว่าตลกชวนชื่น คือเดี๋ยวมันก็กลายไปในบุรวีมึงไปโจมตีเขาอีกแล้วคือไอ้พวกที่จงรักภักดีกับพรรคเนี่ยมันมีเยอะแต่ไอ้พวกที่หนีไปก็เยอะ ก็บอกเอ้ยชื่นสะดือจริงไอ้บุรวีมึงพูดไปเถอะมีอะไรพูดไปนะ แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วผมไม่อยากจะย้ำแล้วแต่ผมก็อยากจะเตือนให้รู้ว่า เมืองไทยมันเป็นอย่างนี้ เมืองไทยมันเป็นอย่างนี้ แล้วคุณดูการเลือกตั้งที่อำเภอแกลงเลือกตั้งซ่อมแทนไอ้สสที่ติดคุกและลาออก ของพรรคก้าวไกล เวลานี้วางแผนกันเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับ ว่าระบบที่ก้าวไกลเขาใช้คือระบบโซเชียล เขายิงเฉพาะในเขตจังหวัดระยอง นะ หูดับตับไหม้เลย เขาใช้ระบบอะไรล่ะ Popular Vote เขาไม่มีหัวคะแนน แต่ในขณะอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นสสเก่าหมอบัญญัติเนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์ โอ้โหคลึกเลยครับ หนึ่งประกบห้าหนึ่งประกบสิบ เพราะอะไร ผู้มากบารมีในระดับอบจ.ผู้มากบารมีในระดับสสสอบตกอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข คอยไปเป็นแม่ทัพให้ คือคนพวกนี้เขาอยู่ระยองมานานในอำเภอแกลงในในชะเมาในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะรู้ แล้วเขามีวิธีของเขา ว่านี่คือการล้างอายของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วการเลือกตั้งเนี่ยมันไปเทียบกับการเลือกตั้งทั่วไปไม่ได้แล้วครับถ้าประชาธิปัตย์ชนะโดยหมอบัญญัติ เพราะตอนเลือกตั้งทั่วไปนี่คนหวัง ว่าจะได้ สามพัน คนสูงอายุหวังจะได้ค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขาไม่มีความหวังแล้วเพราะเขารู้ว่าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล เผลอๆกำลังจะเข้าไปสู่ตะแลงแกงหรือการยุบ ผู้ให้กำเนิดพรรคผู้นำจิตวิญญาณต่างๆก็รอการเข้าคุกกันหลายคน แม้กระทั่งคุณพิธาคุณธนาธรคุณช่อคุณปิยบุตรมีคดีกันเต็มไปหมด นะกลุ่มสามกลีบทั้งหลายมีคดีกัน ยี่สิบสามสิบ คน มันก็เป็นอุปสรรคมันก็น่าจะเป็นจุดจบเหมือนกันนะ น่าจะเป็นจุดจบ หรือน่าจะเป็นยุคสุดท้ายหรือเปล่า ยุคสุดท้ายของระบอบประชาธิปไตยแล้วก็จะกลายเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานซืนนี้ นี่การเมืองมันไปอย่างนี้นี่แถมให้ฟังในฐานะที่ ไอ้บุญรวีก็คนคนระยอง นะก็รู้จักคนเยอะก็ถามถ่ายเขาว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ดูบริบทออกอยู่แล้ว ดูออกอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก้ำกึ่งกันไม่ใช่หมายความว่าก้าวไกลจะแพ้นะ แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะชนะ ยังไม่แบเบอร์นะครับ มีกลุ่มวัยรุ่นมีกลุ่มคนรุ่นใหม่นะเอาละเขาเอาด้วย แต่กลุ่ม ที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ซึ่งเป็นคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณลุงคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เขาก็ต้องนึกถึง นึกถึงบริบทอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับพรรคนี้ นึกถึงด้อมส้มที่ออกมาอาละวาดฟาดงวงฟาดงา โดยไม่มีการห้ามจาก พรรคการเมืองนี้เลย นี่เขาเอาไปคิดกันหมดในในเวทีเลือกตั้งคราวนี้เอาเอาตามดูกันผมไม่ได้เชียร์ใคร เพียงแต่บอกว่ามันยังก้ำกึ่งกันระหว่างสองฝ่ายมันตัดสินใจไม่ได้หรอกคือผมไม่สารแหนไปตัดสินใจว่าเฮ้ย ประชาธิปัตย์หมอบัญญัติต้องชนะเอ้ยยังไงก็ก้าวไกลก็มามาวินอยู่แล้ว ผมจะไม่พูดคำนี้แต่เพียงแต่เล่าบรรยากาศให้ฟังว่าอีกซีกหนึ่ง ซึ่งเป็นซีกอนุรักษ์นิยม ประชาธิปัตย์ เขาก็มาแบบตำราเก่าเขานะใช้หัวคะแนนใช้ บ้านใหญ่อะไรพวกนี้ ส่วนก้าวไกลก็มีแต่มือเงินไม่ถือไป เป็น พรรค พรรคแบบอะไรล่ะ แบบพระธุดงค์แบบ เอ่อ เอ่อ ที่ไม่พกเงินน่ะนะ ธรรมยุทธ์ พรรคการเมืองฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยเฮ้ย ทีนี้เอาละไอ้ตรงนั้นน่ะไฮไลท์มันน้อยแล้ว ต้องรอให้สัปดาห์หน้าก่อน แต่วันนี้ใจมันจดมันจ่อ อยู่ที่โทนี่ ว่าจะเดินทางออกสิงคโปร์ในตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มาถึงสนามบินดอนเมืองเก้าโมง เก้าโมงครับ เก้าโมงถือฤกษ์เลยมาถึงแล้วก็บินวนเวียนวนเวียนอยู่นั้น แต่จะมี เอฟ สิบหก ประกบหรือเปล่ากลัวหนีออกไปอีกเดี๋ยวกำลังตัดสินใจยังไม่ลงหรือเปล่าหรือยังไงก็ก็อันนี้ผมไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วที่จะยอมเศรษฐาเป็นนายกแต่ต้องขอให้คุณทักษิณ นะถ้าคุณยิ่งลักษณ์มาด้วยคนก็จะดี เป็นตัวประกันอยู่ในคุก เอาละนี่คือเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นแล้วทีนี้ผู้คนก็ถามบุญรวีบอกเฮ้ยบุญรวี และอีจะติดคุกกี่ปีไว้เนี่ย คือไปถาม เนติบริกร รองนายกวิษณุบอก เขากลางขั้นตอนกฎหมายบอกทักษิณกลับไทย ถ้าไม่ได้อภัยโทษเนี่ยติดคุกรอสองปีเท่านั้นเอง <coughs> รอสองปีแล้วจัดที่หับที่นอนไว้อย่างดี เผลอๆถ้าไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลพระรามเก้าหรือไปนอนบ้านก็ได้หรือนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วแต่กฎหมายระบุ ก็ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เตรียมการทันไม่มีปัญหาหรอกวิษณุเครืองามว่าเตรียมการทัน ถ้าไม่ได้รับอภัยโทษ ต้องติดคุกรอสองปี สองปีครับ นะเพราะโทษมันห้าปีก็เท่าไหร่สองในสามใช่ไหม แล้วก็คนสูงอายุแล้วก็จะติดประมาณนี้ เพราะเดินทางกลับมาในฐานะผู้ต้องหาจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกหรือสองคน ที่ติดคุก แล้วก็ กระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง รองนายกวิษณุบอกว่า ได้ประสานไว้หมดแล้วล่ะ นะ ประสานไว้หมดแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อเมื่อวันศุกร์และก็วันนี้เป็นวันจันทร์ก็ประสานกันให้เรียบร้อยตำรวจตำรวจเตรียมเรียบร้อยประกบกัน แล้วก็ไปต้อนรับถึงถึงเครื่องบินเลยคือเอาเครื่องบินส่วนตัวมาเครื่องบินเจ็ต ซึ่ง ครอบครัวเขาก็ยืนยันว่ากลับแน่ แล้วมีการแจ้งตำรวจตำรวจเรียบร้อยให้ไปต้อนรับกันแล้วก็ไปทำตามกฎหมายก็พาเข้าไปรับทราบคดีที่ศาลฎีกาแล้วก็พาเข้าไปเรือนจำ นี่ก็เป็นขั้นตอนต่างๆและคุณทักษิณก็บอกเองว่าไม่เลื่อนกลับแน่ แฟ้มคดีทักษิณเนี่ยที่โดนจำคุกเนี่ยนะครับ หลายท่านก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นคดีอะไรบ้าง นะคดีอะไรบ้างที่เจอคุกเนี่ยนะครับ มันก็เป็นคดีหลายคดีด้วยกันนะท่านผู้ชม หลายคดีด้วยกันอ่ะผมเปิดเปิดตำราก่อน มันจำไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับ หนึ่งซื้อขายที่ดินย่านรัชดาภิเษก สองคดีร่ำรวยผิดปกติ สามออกเอกออกสลากกินแบ่งรัฐบาลพิเศษเลขท้ายสองตัวสามตัว สี่อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำของ Exim Bank ที่ให้พม่ากู้นะครับ แล้วก็คดีออก กฎหมายแก้ไขสัมปทานโทรศัพท์มือถือดาวเทียม คดีจงใจยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินและหนี้สิน ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ คดีปล่อยกู้ให้ Exim Bank คดีเสนอให้กระทรวงการคลังเข้าเป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเคมีคัล จำกัดมหาชน แล้วก็นี่แหละครับคดีพวกนี้แหละ ตอนนี้ หลุดคดีไปบ้างขาดอายุความไปบ้างแต่คดีทุจริตมันไม่ขาดอายุความเพราะกฎหมายใหม่ที่คสช.เขา เขาทำเตรียมไว้ให้กับเป็นของขวัญให้กับทักษิณกับ ยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะ <laughs> นะ ก็ไม่เป็นไรยอมติดคุกลูกผู้ชาย นะพี่แมวลูกผู้ชายเข้าไปเถอะ เข้าไปเถอะ นะ จะเป็นเมล่าเอเนสันเมืองไทยก็เอา ต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะไหนจะติดก็ติดพลาดก็พลาด ไม่เป็นไรแล้วกลับมาอยู่กับลูกๆหลานๆอายุเยอะแล้วไม่ต้องไปห่วงมัน ฝ่ายเอกชนเขาก็เป็นห่วงบ้านเมืองเพราะว่า มันค้าขายอะไรไม่ได้เลยผมดูข่าวทาง ติ๊กต็อก เห็นไหม หมอชิด โอ้โหดูแลใจหายใช่ไหมสถานีขนส่งหมอชิดไม่มีคนเลย คนอีสานไม่มาเลยนอนอยู่กับบ้านปลูกมะเขือปลูกแตงกวาปลูกปลูกมะเอ่อปลูกมะเขือยาวกินกัน ไม่กลับเพราะเศรษฐกิจมันอย่างนี้ ร้านรวงต่างๆที่อยู่ในตลาดเปิดท้ายหรือไม่เปิดท้ายขายของอะไรโอ้โหเจ๊งบงหมด น่าเห็นใจครับ ภาคเอกชนเขาบอกพรุ่งนี้น่าจะได้นายกนะแล้วก็คงจะมีดรีมทีมฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ คือผมทำให้ผมนึกถึง เรื่องเก่าๆตำราเก่าๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่า บ้านเราเนี่ยจะเข้าอยู่ จะเข้าสู่ยุคศิวิไล ในสมัยรัชกาลที่สิบ โอ้โหใจมันพองโตเลยเพราะอะไรอยากเห็นพี่น้องประชาชนมีตังค์เศรษฐกิจดี เอานี่จริงๆนะตอนนี้ถ้าดูการท่องเที่ยวตามข่าวนะครับ การท่องเที่ยวนี่เราเป็นที่หนึ่งนะ มีคนมาเที่ยวเยอะกว่าไปเที่ยวยุโรป เราไม่เคยชนะมาเลเลยนะแต่ตอนนี้เราชนะมาเลนะฮะการท่องเที่ยว คือคนอยากมาเที่ยวเมืองไทยถ้าเราได้รัฐบาลที่เก่งที่ดีที่ซื่อสัตย์สุจริต มันไปโลดนะ และที่สำคัญเราไม่เคยกู้เงินจากจีนเลยนะ ประเทศต่างๆที่ติดกับดักจีนอย่างลาวเขมร ปากีสถานบังคลาเทศอะไรนี่เจ๊งบงหมด เราโชคดีนะตอนโควิดเนี่ย ขยับขยับจะกู้เงินจีนไม่มีตังค์ ในหลวงท่านก็ทรงพระราชทานบอกเอาเอาเงินท้องพระคลังไป นะ ก็ เก้าหมื่นล้านมั้งเกือบเกือบเกือบล้านล้านนะว่างั้นเถอะ อันนี้เป็นข่าวที่ออกมานะครับ ที่ออกมา และก็ การกู้เงินสร้างรถไฟกรุงเทพโคราชเนี่ย ไม่เอาทุนจีนเลย ถามว่าไทยมีตังค์เหรอก็ อัดยายซื้อขนมยาย <laughs> เอาตรงนู้นมาแปะเอาตรงนู้นมาโปะหมุนเงินนะว่างั้นเถอะ แล้วคนงานใช้คนงานไทยเอาแต่คนจีนที่เอาสมองเข้ามานะ คนที่เป็นวิศวกรมาสอน อ่ะแล้วเขาก็ยอมคนไทยด้วยนะ จีนเขายอมคนไทยนะที่เราเสียเปรียบคือการค้าเพราะเราไม่ได้ทำมาหากิน คนจีนมาสั่งสินค้ามาอย่างที่ผมบอกให้ฟังมาตั้งคลังสินค้าสมาเนียเนี่ย มันไม่ต้องเสียภาษีสินค้าไม่เกิน ห้าพัน นะเซ็นสัญญากับสีจิ้นผิงแล้วแต่คนไทยทำได้ไหมทำได้คุณไปเอาสินค้ามาคุณก็ไม่ต้องเสียภาษีเหมือนกัน ก็เลยทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบทางการค้า เราเสียเปรียบทางการค้าเขาสองสามแสนล้านเดี๋ยวนี้ ล้านล้านนะอาจจะสองล้านล้าน คนจีนแห่เข้ามา น่าจะห้าล้านคนประมาณนั้นนะ ถึงไม่ถึงไม่รู้โดยประมาณนั้นเพราะแต่ละหมู่บ้านในคนจีนยัดทนานแน่นหมดเอาลูกมาเรียนโรงเรียน อินเตอร์เพราะมาเรียนที่เมืองจีนมันแพงมากมาเรียนเมืองไทยมันถูกแล้วก็มาซื้อบ้านซื้อบ้านซื้อบ้าน จนคนเขาล้อกันว่าห้วยขวางนี่ <laughs> กลายเป็นมณฑลห้วยขวาง ก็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 มันก็ไปตามตามอะไร ตามหลักธรรมชาติในฐานะที่เขามีความสัมพันธ์ผมไม่ได้บ่เห็นด้วยหรืออะไรต่างๆแล้วครับ นะเพราะว่า ถ้ามาแย่งอาชีพคนไทยก็ทำให้คนไทยเสียเปรียบก็แค่นั้นเองมันก็อยู่ที่รัฐบาลจะต้องวางระบบให้ดีวางหลักให้ดีไม่ให้คนไทยเสียเปรียบ นะ อ่ะ อย่างน้อยวันนี้ก็ขึ้นหัวว่าทักษิณยิ่งลักษณ์ กลับมาก็เป็นตัวประกันยอมเศรษฐาเป็นนายก แต่คณะรัฐมนตรีต้องให้ฝากอนุรักษ์นิยมเกินกึ่งหนึ่ง ถึงจะคุมได้ นะแต่ถ้ามีอะไรซิกแซกเหมือนเก่า เพราะสมัยไทยรักไทยรัฐมนตรีของไทยรักไทยติดคุกหลายคนเพราะคดีทุจริต สมัย พลังประชาชนก็มีติดคุกหลายคนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกก็ติดคุกอยู่หลายคนคนสุดท้ายวัฒนาเมืองสุขเข้าไป สี่สิบกว่าปีมั้งใช่ไหม ไม่อยากให้เกิด นะเขาถึงเอามาคุมไง เอารัฐบาลเก่าพรรคต่างๆเนี่ยให้ได้ให้เสียงในในครม.เกินกึ่งหนึ่ง เวลายกมือมันจะไม่ผ่านไง ไม่ใช่เอาตามใจชอบ นะ เอาก็เล่าให้ฟัง นะทุกอย่าง มันก็เป็นอย่างนี้แหละท่าน ส่วนเบต้ากลูแคนเนี่ยสารอาหารมหัศจรรย์ จากตำราหลายเล่มเหลือเกินที่ผมซื้อมาอ่านแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านฟังง่ายๆเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นเป็นตำราที่ยืนยันชัดเจนจากมหาลัยแพทย์ชั้นนำของโลกที่เขาเอาไปวิจัย สองถึงสาม พันรายงานคือไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยรับประทานไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายในขณะเดียวกัน มันฆ่าสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย เช่นเชื้อราไวรัสปรสิต นะ นี่คือหลักสำคัญ หลายโรคที่มันช่วยอันนั้นเป็นในลักษณะเป็นยา แต่ทั่วโลก ที่เอามาขายที่เอาสารสกัดจากยีสต์ต่างๆเนี่ยเอามา แต่ปลอดภัยที่สุดคือยีสต์ขนมปัง นะผมสั่งจากสหรัฐอเมริกา นะ ชื่อทางการค้า ของเบต้ากลูแคนที่ขายกันอยู่เวลานี้ที่ขายดิบขายดีเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือเบต้าวัน เบต้าวันหน้าจอฮะมีหมายเลขโทรศัพท์ท่านก็โทรศัพท์เข้ามาได้ add ไลน์เข้ามาได้สั่งซื้อโปรเหมือนเดิมพูดทุกวันโปรเหมือนเดิมซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดรับประทานได้ครับคนเฒ่าคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่เด็กเด็กนี่สองขวบสามขวบแกะแคปซูลออกผมก็ก็ก็ทำให้หลานนะแคปซูลออกแล้วก็ใส่ในนมแล้วก็เขย่าเขย่าให้หลานเม็ดเดียว แคปซูลเดียวครับ สบายสบายหลานก็เออโอเคอย่างน้อยก็มีภูมิต้านทานมากขึ้นไม่เป็นหวัดไม่อะไรคือภูมิต้านทานมันดีนะครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ ติดตามข่าวสำคัญกันใครจะไปต้อนรับเสี่ยแม้วก็ไปที่สนามบินดอนเมืองเก้าโมงเช้า ใครจะนั่งฟังอยู่กับบ้านเพราะสื่อทั้งหลายจะรายงานข่าวอย่างละเอียดยิบ นะเกี่ยวกับ เสี่ยแม้วทักษิณชินวัตรจะกลับมาติดคุก เอาละ ขอให้ท่านโชคดีนะครับและก็เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ ท่านนายกทักษิณชินวัตร Welcome to Thailand ครับลาก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ